สวัสดีครับทุกคนครับอาพอดี มีพี่ที่ติดตาม เพจนะครับ แกทักใน inbox มาว่า แกส่งประกาศซื้อที่ดินของสำนักงานการปฏิรูปที่ดินจังหวัดเชียงใหม่มาให้ดูว่า มันคืออะไรลักษณะเป็นยังไงเนี่ยเขามีแผนงานอย่างไรเนี่ยลองมา ทำคลิปเล่าสู่กันฟังหน่อยนะครับ เท่าที่ทราบครับแกให้ข้อมูลมาก็คือแกเป็นคนอำเภอเชียงดาวนะครับ ก็เลย หยิบยกประเด็นนี้มาทำความเข้าใจครับจริงๆเนี่ยเรื่องนี้ก็ไม่ใช่เรื่องใหม่ครับก็มีประกาศทุกปีนะครับหลายๆจังหวัดก็มีประกาศทุกปีนะครับ อย่างที่ผมบอกครับต้องทำความเข้าใจก่อนว่าที่ดินที่เขานำมาปฏิรูปเนี่ยที่สำนักงานการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรม ซึ่ง มีทั้งกรุงเทพและต่างจังหวัดเนี่ย นะครับนำที่ดินมาปฏิรูปเนี่ยที่ดินที่นำมาปฏิรูปหรือจัดที่ดินให้ชาวบ้านชาว ชาวบ้านชาวช่องตาสีตาสายตามียายมาคนบ้านเราเนี่ยมีที่มาหลากหลายนะครับ อุปมาอุปไมยก็เหมือนชีวิตคนเราครับ มี ที่มารวมกลุ่มรวมพวกกัน ต่างถิ่นต่างฐานต่างพ่อต่างแม่อะไรทำนองนี้นั่นแหละครับ มีที่มาหลากหลายนะครับยกตัวอย่างครับ บริจาคก็ใช่ครับ ซื้อก็ใช่อย่างเช่นเนี่ยประกาศซื้อโฉนดที่ดินและพวกนสามนะครับ หรือได้ของฟรีมาก็ใช่ก็คือของคำว่าของฟรีก็คือ รับไม้ต่อมาจากหน่วยงานอื่น นี่ก็ใช่นะครับนี่ครับคือที่ดินสปกเนี่ยที่เขานำมาปฏิรูปก็คือนำมาออกสี่ขีดศูนย์หนึ่งเนี่ย มันมีที่ไปที่มาในรูปแบบที่หลากหลายแตกต่างกัน อย่างเช่นประกาศตัวนี้ครับเป็นประกาศของจังหวัดเชียงใหม่ครับสำนักงานการปฏิรูปที่ดินจังหวัดเชียงใหม่เขาประกาศ เมื่อวันที่สิบครับลงวันที่สิบพฤศจิกายนสองห้าหกห้า ประกาศซื้อโฉนดที่ดิน หนังสือรับรองการทำประโยชน์ก็พวกนสามนสามกสามขนะครับสามทุกอย่างนั่นแหละครับ นะครับของชาวบ้านชาวช่อง ในเขตท้องที่จังหวัดเชียงใหม่ใครจะขายนะครับใครจะขายเนี่ยสามารถเสนอ เสนอราคาเสนอคุณสมบัติไปยังสำนักงานการปฏิรูปที่ดินจังหวัดเชียงใหม่ได้นะครับ นอกจากคุณสมบัติปกติเนี่ยครับ <laughs> นะครับนอกจากคุณสมบัติปกติเนี่ยมีสองข้อที่โอ้โหก็ถือว่า แปลกๆอยู่เหมือนกันนะครับเขาบอกว่าที่ดินที่เสนอขายเนี่ยที่จะขายเนี่ยไม่ควรมีไม้ยืนต้นนะครับ ไม่ควรมีไม้ยืนต้นอยู่บนที่ดิน มากเกินไปจนมันสามารถไปปรับเปลี่ยนทำการเกษตรยากอะไรทำนองนี้แหละ ถ้าจะขายเนี่ยเขาจะไม่รวมมูลค่าของต้นไม้กับราคาที่ดิน นี่หนึ่งครับสองครับ ในกรณีที่คนขายเสนอขายที่ดินที่เป็นนสสามเนี่ยเงื่อนไขของเขาก็คือให้ไป รางวัดนะยื่นคำขอรางวัดกับสำนักงานที่ดินเพื่อออกโฉนด ด้วยครับค่าใช้จ่ายเสียเองนะครับ แล้วก็เขาจะชำระราคาซื้อขายที่ดินเนี่ยตามจำนวนเนื้อที่ที่รางวัดใหม่เท่านั้นครับ <laughs> หลายคนว่าเป็นธรรมหรือเปล่าไม่รู้ครับแต่ตัวนี้ไม่ใช่สัญญาเป็นข้อเสนอที่เขาเสนอมาให้เงื่อนไขสองข้อนะครับนอกนั้นก็เป็นเงื่อนไขปกติเรื่องคุณสมบัติปกตินะครับ แล้วถามว่าซื้อมาแล้วไปทำอะไรก็ซื้อมาแล้วเนี่ย ก็นำเข้าสู่กระบวนการจัดที่ดินปฏิรูปที่ดินครับนำไปออก สี่ขีดศูนย์หนึ่ง ให้กับชาวบ้านชาวช่องนั่นแหละครับ แต่ลักษณะ ที่ดินประเภทนี้เป็นโฉนดก็จริงครับโฉนดที่ดินนสสามนะครับโฉนดเนี่ย แต่ซื้อขายไม่ได้ครับถ้าเข้าสู่ระบบการจัดที่ดินแล้วก็คือที่ดินแปลงใดที่บุคคลได้รับ สิทธิ์โดยการปฏิรูปที่ดินเนี่ย นำมาจัดที่ดินไม่ได้นะครับ เออไม่ใช่ที่ดินที่บุคคลใดได้รับสิทธิ์โดยการปฏิรูปที่ดินเนี่ย นะครับ เปลี่ยนมือไม่ได้ครับ ไปยังบุคคลอื่นไม่ได้เว้นแต่ทายาทพูดง่ายๆห้ามซื้อขายเหมือนสปก สี่ขีดศูนย์หนึ่ง ที่เขาได้มาฟรีๆนะครับ ตั้งแต่มีช่องขึ้นมาเนี่ยหลายคนก็บ่นขึ้นมาบอกว่าอาจารย์ครับ ทำไมสปกใช้กฎเกณฑ์ของเสียเงินกับของฟรีเป็นกฎเกณฑ์เดียวกันครับ ซื้อโฉนดอ่าก็คือเขาต้องเช่าซื้อกับกับสำนักงานปฏิรูปจังหวัดนะเพื่อเข้าสู่ระบบการจัดที่ดินเนี่ย นะครับแทนที่ชำระครบแล้วจะซื้อขายซื้อง่ายขายคล่องเหมือนโฉนดที่ดิน ไม่ใช่ครับ ที่ดินพวกนี้ถ้าเข้าสู่กระบวนการปฏิรูปแม้เป็นโฉนดก็ต้อง อยู่ภายใต้บังคับพระราชบัญญัติการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมก็คือห้ามจำหน่ายจ่ายโอนไปยังบุคคลอื่นเว้นแต่ทายาทโดยธรรมนั่นแหละครับซื้อขายไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ หลายคนไม่ต้องแปลกใจครับเดี๋ยวนี้มันมีมาปกติและหลายคนก็บ่นว่าโอ้พลาดไปครับเห็นเป็นโฉนดซื้อได้ แม้แม้จะเป็นที่สบกแม้จะอยู่ในเขตที่สบกเช่าซื้อกับสบกคิดว่าก็เป็นโฉนดคิดว่า เมื่อมันเป็นของเราแล้วชำระเสร็จสิ้นมันจะ สามารถ เปลี่ยนมือไปยังบุคคลอื่นได้ ไม่ได้นะครับไม่ได้เพราะอยู่ภายใต้บังคับกฎหมายปฏิรูปที่ดินแม้จะเสียเงินเสียคำนะครับพูดง่ายๆครับของฟรีและของเสียเงินอยู่ภายใต้กฎเกณฑ์เดียวกันนะครับจึงมีคนบ่นมานะครับ เนี่ยฝากไว้ให้หน่วยงานแล้วก็ผู้บริหารนะครับที่เกี่ยวข้องเป็นการบ้านให้คิดว่ากฎของฟรีกับของเสียเงินจริงๆเนี่ยมันควรมี กฎที่แตกต่างกันบ้างนะครับนี่ใช้กฎเกณฑ์เดียวกันเนี่ยมันก็จริงๆมันก็ไม่สม พูดง่ายๆไม่เป็นธรรมว่าอย่างนั้นครับโอเคครับใครจะเสนอขายช่องทางการติดต่อเนี่ยก็คือเบอร์โทรศัพท์ครับสปก.เชียงใหม่ครับศูนย์ ห้า สาม สาม สอง แปด สี่ เจ็ด ศูนย์ หนึ่งครับศูนย์ ห้า สาม สาม สอง อง แปด สี่ เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง จริงๆไม่เฉพาะเชียงใหม่หรอกหลายๆจังหวัดเขาก็ประกาศรับซื้อนะครับ ก็ถือโอกาสอธิบายในคราวเดียวกันเพราะว่ามี พี่ที่ติดตามเพจแกถามมาแกบอกว่า ว่ามีแผนงานอะไรยังไงก็ นะครับซื้อมาออกสปก.ให้เราเนี่ยแหละ <laughs> สวัสดีครับ